คือช่องเนี้ยคือตั้งใจที่จะทำขึ้นมานะเพื่อแก้ปัญหาสำหรับใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องของอาการสะบักจมค่ะทุกคน มีเรื่องของสะบักจม มีอาการปวดเมื่อยปวดตึงคอบ่าไหล่ คือเฟ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่แบบดูแลลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้อต่อ มาไม่ต่ำกว่า 6 ปีแล้วนะคะ ทุกคนมีใครรู้จักเรื่องของโรคสะบักจมกันไหมว่านิยามอะคำว่าสะบักจมอะมันคืออะไร อาการของกล้ามเนื้ออักเสบ มีลักษณะของแบบกล้ามเนื้อสะบักอักเสบ รวมถึงกล้ามเนื้อรอบสะบัก อักเสบ คือบริเวณกล้ามเนื้อสะบักกับกล้ามเนื้อรอบสะบักเราอะเหมือนเขาอะมีการหดเกร็งค่ะทุกคน เกิดจากการทำงานที่ไม่สมดุลกัน ซึ่งสาเหตุหลักๆของภาวะสะบักจมที่เจอกันเยอะก็คือเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละ การที่เราแบบไปยกของหนักหรือว่าการที่เราแบบนั่งทำงานอย่างเงี้ยนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวัน มีเรื่องของการนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันแล้วแบบมันมีอาการหลังค่อม นั่งหลังค่อมแล้วมันปวดเมื่อยปวดตรงกล้ามเนื้อสะบัก บางคนก็จะเป็นสะบักด้านขวา บางคนก็แบบเป็นสะบักด้านซ้ายอย่างเงี้ย ทุกคนแบบเป็นกันบ้างไหมก็วันนี้เป็นมาพูดถึงเรื่องของสะบักจมนะคะทุกคน